สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาอธิบายวิธีการใช้คำสั่ง Fillet ใน Autocad นะคะ ตัวนี้นะคะ ในการทำมุม R นะคะ เนี่ยค่ะ ทั้ง สี่ มุมตรงนี้นะ เราได้รูปที่เราต้องการแล้วนะคะ อันนี้เป็นตัวอย่างนะคะ เราต้องการทำมุม R นะคะ เราไปที่ Fillet นะคะ คลิกซ้ายหนึ่งครั้งค่ะ หลังจากนั้นก็เรามาคลิกขวาพื้นที่ว่างตรงไหนก็ได้นะคะ แล้วก็ไปที่ Radius ค่ะ แล้วก็เห็นแถบสีฟ้าๆบริเวณเมาส์ที่เปลี่ยนตรงนี้คือบริเวณที่เราต้องป้อนค่า R ที่เราต้องการลงไปค่ะ ตัวอย่างจะเป็น อาร์ หนึ่ง ที่เราต้องการนะคะ กด หนึ่ง ที่คีย์บอร์ดแล้วกด Enter ค่ะ เมาส์จะเปลี่ยนเป็น Select First Object All นะคะ ให้เราเลือกเส้นที่เราต้องการทำมุม R นะคะ เราจะเลือกที่เส้นนี้และเส้นนี้ สังเกตดูนะคะ แล้วมุม R จะได้ตามที่เราต้องการแล้ว หากเราต้องการทำมุมนี้ มุมนี้ แล้วก็มุมนี้นะคะ ให้เรากด Enter ที่คีย์บอร์ดอีกครั้ง คำสั่งเดิมก็จะกลับมาค่ะ แล้วเราก็คลิกซ้ายที่เส้นที่เราต้องการค่ะ แล้วก็เส้นนี้กับเส้นนี้นะคะ เราจะเหลือมุมล่างสองมุมนะคะ กด Enter อีกครั้งหนึ่งค่ะ คลิกเส้นนี้แล้วก็เส้นนี้นะคะ กด Enter อีกครั้งหนึ่ง เส้นนี้กับเส้นนี้ เรียบร้อยค่ะ แล้วก็กด อี เอส ซี ออกคำสั่งนะคะ เราจะได้มุม R ตามที่เราต้องการแล้วนะคะ จากนั้นเราลองมาวัดขนาดของมุม R กันดูนะคะ ว่าได้ R ตามที่เราต้องการหรือเปล่า ให้เราไปที่บริเวณตรงนี้นะคะ หากของบางคนจะอาจจะอยู่ที่คำสั่ง Linear นะคะ ให้เราคลิกลูกศรตรงนี้แล้วก็เลือกที่ Radius ที่นี่นะคะ แล้วก็คลิกซ้ายที่มุม R หนึ่งครั้ง คลิกซ้ายอีกหนึ่งครั้ง ก็จะได้ค่า R ที่บอกค่าระยะนะคะ เปลี่ยนสีเส้นนิดนึงนะคะ Red กด อี เอส ซี ออก เรียบร้อยค่ะ การสร้าง R ง่ายๆนะคะ โดยใช้คำสั่ง Fillet นะคะ หากคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดติดตามกดถูกใจด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ